สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกผู้ทุกคนครับผมคนบ้านๆครับเอามาผมมาพอกันครับเมื่อนี้มานำเสนอ วิธี การตักมันครับอยู่ร้านเมื่อนี้ เอามาเบิ่งกันครับ นี่ครับ รถตักครับ รถคู่ใจ ของเฒ่าแก่ <laughs> เฒ่าแก่เป็นผู้ขับเองครับ กำลังตักให้ผมครับ สองกล่องนี่ครับมันแยกแป้งครับ นี่แหละครับหน้างานของผม อันนี้อยู่ ชนแดนครับนะ อยู่อำเภอชนแดนครับ ติดฟังทั้งพี่ที่เป็นภูเขาเด้อพี่น้องอ่า นี่ครับติดภูเขา นี่แหละครับ วิถีชีวิตครับ มาเอามันซอยครับเพราะว่ามันหลายครับอยู่นี่ มันชนแดนออกหลายครับมันน้ำหนาวหยุดหนึ่งวัน เป็นวางอย่างครับก็เลยได้ลงมาซอย อ่าอันนี้ก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งของเฒ่าแก่ครับ ผมเป็นรถร้านครับต้องแล่นมาซอยกันครับกลับไปกลับมา นี่ครับแต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้อง ชีวิตการทำงาน อีกจักหน่อยนี่บ่ายสามโมงกว่าๆนี่รถ เช่าไร่ลังเขาได้ครับบัดทีนี้ ตัวนี้แป้ง สามสิบเอ็ดสามสิบสองนี่ครับนี่ ตัวพุ่นแป้งประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก งางเก็บมันเฮียพี่น้อง ย้อนแดดบ่พี่น้อง ตะกี้นี่นี่รถไม้เด้พี่น้องอ่านี่รถไม้ครับอันคันนี้นี่ อ่าเจ้าของเก่าเพิ่นลากขึ้นน้ำหนาวครับ อ่าเอาขึ้นน้ำหนาวแล้วที่นี่ โซ่มันขาดครับโซ่ขาด ได้ตกรถ โซ่ขาดเลยตกรถก็เลยมาเป็นสภาพนั้นครับแต่ว่าเคียงยังดีเบิดครับ หัวเก๋งเป็นตะกี้เป็นตู้แอร์ได้พี่น้อง กี้เป็นตู้แอร์ รถตกเขา ตกเขาน้ำหนาวแหละครับ โอ้ยฝุ่นพี่น้องเอ้ยไง เทพื้นเบิดบ่ไหวดอกครับ เบิดเป็นแสน เบิดหลายแสน นี่เป็นร้านเซาเลยพี่น้อง เฒ่าแก่มาเซาครับ แล้วไล่หูไล่ตาได้พี่น้อง แอร์เออมีครบเบิดได้นี่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีแอร์เด้มีอยู่ครับ เปิดนี่เย็นจ้อยได้ล่ะครับ แต่เพียงแต่ว่าหัวเก๋งมันห่างครับเพราะว่ามันตกรถปีนสามตลบ นบสามบาท เอาขึ้นรถไอ้ ก็เอิ้นรถอีหยังอ่ะรถไอ้ เป็นรถหกล้อครับ แล้วสลิงแกมันขาด สลิงแกขาดรถเล่นหลุด ช่วงขึ้นเขา ไหลตกครับ ดีอยู่มันได้ขึ้นมาซ้ำนี่ รถปีนลง บูมกับบ่งอได้ครับอีหยังกับบ่งออีหยังบ่อันนี้บ่ได้เป็นแต่หัวเก๋งอย่างเดียวครับ เป็นแต่หัวเก๋งอย่างเดียว เคียงยังดีๆเลยครับ ตอนไปซื้อเพิ่นมารถได้หัวก็ได้ปีเดียวได้พี่น้อง แกขายต่อ ให้มาส่งเอาครับเบิดงวดแล้ว พวกเคียงพวกหยัง ดีเบิดทุกอย่าง เสียแต่หัวเก๋ง คล่องครับรุ่นนี้ คล่องโตครับไม่ต้องซื้อตัวใหญ่แล้วครับเอาตัวซ้ำนี่แล้วครับคล่องโต บ่เปลียงน้ำมันครับน้ำมันทางหนึ่งตักได้อยู่เบิดมือ อ่าทั้งตักมันลงทั้ง ตักมันขึ้นรถ อ่า เบิดมือละห้าร้อย มือละห้าร้อยมือละหกร้อยละครับนี่ อ่ารถตักรุ่นนี่ ประหยัดครับเซฟดี นี่แหละครับเบิ่งวิถีชีวิตการทำงาน คนตักจนว่ายางอ่อนเอเรียครับ ได้เท่าละสองตันเท่าละ อันนี้ตักเท่าละตันแล้วครับนี่ ตันหนึ่ง อ๋อครับมื้อนี้พามาเบิ่งครับวิถีชีวิตการทำงานของผมเนาะกับเฒ่าแก่ เดี๋ยวก็ที่ได้ล่องแล้วครับ รอบค่ำก็ได้ขึ้นเขาแล้ว เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคนบ้านๆสวัสดีครับ